เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยกเลยยกเลย เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ยกเลย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เอาเลย เออ เออ เออเรียบร้อยแน่นอนนะ อ๋ออ๋ออ๋อ น่าจะลง ไม่ยอมครับ โอ้ยควัน ไม่ยอมยกเลยยกเลย แหมเสือเน็กไม่ยอมนะ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีไปยังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ วันนี้มาอยู่หน้างานเทที่เดิมเรานะ เทใกล้ๆครับนู่นขุดอยู่ตรงนู้นนะ งานปากบ่อครับ นี่ ของนาบอกดินสวยนะอยากได้ครับเห็นเราเห็นเราลอกนาอยู่ใกล้ๆนะ นี่ เดี๋ยว นี่ มาแล้วเสียเป้ยนะ ดูเสียเป้ยจะขยี้ให้ดูนะ มาเลยมาเลย อืม เสียเป้ยนะ โอ้ปลาทิ้งไปเทนู่นเนาะ ที่อาจารย์โอมยังไม่พอนะ ข้างในหมู่บ้านก็เอาอีกเรื่อยๆครับ อ่ะ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เอาลึกๆเอาลึกๆเฮ้ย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  ออกไปก่อนออกไปก่อน โอ้ เดี๋ยวไป เทตั้งแต่ทางเข้าเลยนะ โอ้เหม็นคาดนะ เหม็นคาดหรือเหม็นน้ำมันเครื่องนะ โอ เกือบอยู่นะ เรียบร้อยครับ ว้ารถไถไม่ได้หยุดเลย นิวฮอลแลนด์นะครับ มาจานเสือ จานเสือขยี้หลุมทางในเจ เอานี่เลย เฮ้ เดี๋ยวโบกจานเสือก่อน โบกจานเสือลงหลุมก่อน
โอ้ยหิน
เออ อย่างนี้ลองหินบ้านะ ดินลอกน้ำหิน มามามา มานี่เลยมานี่เลย เอา เอา บอกแล้วบอกแล้วบอกว่าให้มาทาง <laughs> ไปอีก ไม่ลึกไม่ลึก เออ <laughs> ก็รอนะล็อกกี้คันนี้นะ กระบะใหญ่มากครับ เอา นี่ สายแบกกระแทกท้ายครับ จัดเสือนะ ไปทางไหน เสร็จเลยน้องโบท ไอ้น้องโบทเสร็จแน่นอน <laughs> คันเร่งไฟฟ้าด้วย เออ มา เอาเลยมาเลยมาเลยเหยียบเหยียบเหยียบ โอ้ โอ้ พอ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 ยกเลยยกเลย มิดลำครับ โอ้ พอพอเอาลง เอาลงครับลงลงลง ลงอีก พอพอพอ เดี๋ยวเด้อ เอา อ๋อ โอ้ ดูฝาครอบอ่ะ เอา เรียบร้อยครับ อ่ามาดูลีลาน้องฟอร์ดนะ ขึ้นมาทางนี้มาทางนี้เลย เอาเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ยกเลย พอเอาดินนี้มานวดลงนะ โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ยังแรงนะคันนี้นะ สองร้อยห้าแรงม้าครับ หก เอช แอล นะ เป็นเครื่องแปดครับ โอ้เสียงกากบาทก๊อกก๊อกแล้วนี่ก่อน สไตล์อีซูซุครับ ขึ้นไปไม่ได้เพื่อนเอ้ย เอาพุ่งเลยนะ เอาเลย <laughs> เอาเลย เอาเลย เออ เออ เออเรียบร้อยแน่นอนนะ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ น่าจะลงอ่ะ เออไม่ยอมครับ เออ โอ้ยควัน ไม่ยอมยกเลยยกเลย แหมเสือเน็กไม่ยอมนะ <laughs> แน็กไม่ยอม เออ เหลี่ยมนี้กันไม่ได้นั่น ไป เออ โอ้ โอ้อย่างแรงนะ เรียก เบี่ยงไปนู่น มาเลย เออ เออโอ้ แรงแรงแรงว้าวว้าวว้าวตกตกตก <laughs> ร้อยแปดห้าครับ เอส โอ เจ็ด ซี นะ แรงจัดครับแรงจัดเครื่องได้นะ โอ้ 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 โอ้ยกเลยยกเลย เสียเป้ยนะ โอ้เม็ดคาด <laughs> เม็ดคาดเลยเป้ย ว้าแรงนะแรงนะ อันนี้ร้อยเก้าห้าครับ เป็นหก เอช อี เปล่า นี่เอา นี่ สายแบกกระแทกท้ายครับ เอาโอเคครับรอชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดี